สวัสดีครับนักเรียนและผู้ปกครองชั้นป .สอง กลับมาสู่ภาษาอังกฤษโดยพิสิทธิ์อีกครั้งเนาะในคาบนี้เราจะมาต่อกันจากคาบก่อนหลังจากที่เราไปหาคำศัพท์คำอ่านและคำแปลมาแล้วนะครับผมในเรื่องนี้ที่เราเรียนกับสีก็จะมีสีอะไรบ้างนะครับผมนี่ครูจะอ่านให้เลยก็ได้สีเหลืองคือโอ้อะสีเหลือง yellow blue green red orange pink purple อ่าเอาใหม่อีกทีนะครับอ่ามีทั้งหมดตั้งแต่สีที่หนึ่ง yellow blue green orange red pink purple อ่านี่คือสีที่เราจะได้เรียนกันตรงนี้แล้วจะมีคำที่เราได้ใช้กันคำว่าสีคือคำว่า color color กับอีกคำหนึ่งที่เราจะฝึกพูดกันในบทนี้คือคำว่า what's your favorite color what's your favorite color อ่าอันนี้สั้นๆแต่ถ้าจะให้พูดยาวๆเขาจะใช้คำว่า what is your favorite color อีกทีหนึ่งนะครับ What is your favorite color What is your favorite color คำว่า favorite เนี่ยจะอ่านยากหน่อยเนาะ favorite แปลว่าที่ฉันชื่นชอบเนี่ยลองอ่านช้าๆตามครูนะครับ favorite นะจะมีอยู่สามพยางค์ favorite ถ้าพูดให้เร็วขึ้นก็เป็น favorite เอาไมขึ้น favorite นะครับผม favorite favorite แปลว่าชื่นชอบอ่าในคาบเนี้ยเราจะมาเรียนฝึกการใช้คำนี้กัน What is your favorite color นะครับผมอ่ะอย่างเด็กผู้หญิงเนี้ยก็ตอบ it's red เออฉันชอบสีอะไรฉันชอบสีแดงนะครับผมในตรงนี้อ่ะพอนักเรียนเปิดมาดูหลังจากที่หน้า เก้าสิบเอ็ด เราเรียนมาครั้งนี้อ่ะฝึกพูดตาม What is your favorite color มันเป็นสีอะไรก็บอก it's red ฉันชอบสีแดงถ้าชอบสีเหลือง it's yellow ชอบสีชมพู it's pink อ่ะขอมาตรงนี้อีกนิดหนึ่งนักเรียนเห็นตรงเนี้ยทำให้ตรงเนี้ยตัว S เนี่ยเขาจะเป็นตัวย่อนะครับนี่จะเป็นตัวย่อของมันนี่ครับตรงเนี้ยมันย่อมาจากคำว่า is is หรือถ้ามาตรงๆก็คือมันจะเขียนว่า it is red อย่างนี้แต่ฝรั่งบางคำอ่ะเขาจะคำเขียนย่อๆเขาคำว่า is เนี่ยมารวมกับคำว่า it มันก็จะได้กลายเป็นคำว่า Is ตัวนี้ที่เขาเขียนกันมาเห็นไหมที่เขาเขียนตรงมาข้างบนตรงนี้ เพราะว่ามันเอาคำว่า it กับ is มารวมกัน ก็เลยเป็นคำว่า it's นะครับอ่ะหน้า เก้าสิบสอง เราจะไม่ทำอะไรกันนะครับผมเราจะมาดูในหน้า เก้าสิบสาม และหน้า เก้าสิบสี่ นี่จะเป็นงานชิ้นที่ หนึ่ง หลังจากตรงนั้นอ่ะในวันนี้เราจะทำหน้า เก้าสิบสาม หน้า เก้าสิบสี่ งานที่เราจะทำในหน้านี้คือให้นักเรียนฟังนะครับผม ฟังแล้วเราจะพูดตามนะครับผมครูจะเปิดเทปให้ฟังเนาะนักเรียนฟังและพูดตามจากนั้นอัดมาให้ครูฟังนะครับโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาฟังคลิปเลยแล้วกัน
Track twenty-two. Study more.
Number one. Listen and say.
What color is that?
It's blue.
What color is this?
It's green.
What's your favorite color? Is it orange?
No, it isn't. Is it purple? Yes, it is.
เอาใหม่
Track twenty-two. Study more.
Number one. Listen and say.
What color is that?
It's blue.
What color is this?
It's green.
What's your favorite color? Is it orange?
No, it isn't. Is it purple? Yes, it is.
นี่คืองานชิ้นที่หนึ่งให้นักเรียนทำการอัดคลิปพูดตามตรงนี้แล้วส่งครูมานะครับผมในไลน์เหมือนเดิมโอเคจากนั้นอ่ะตรงนี้เราจะยังไม่ทำหน้า เก้าสิบห้า ตรงนี้ยังไม่ทำยังไม่ทำเรามาดูในหน้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เนี่ยจะเป็นการสอนใช้นะครับผมในตรงนี้ในหน้า เก้าสิบหก และ เก้าสิบเจ็ด ในตรงเนี้ยบทเนี้ยเราจะเรียนคำพูดทั้งหมดอยู่ประมาณ สี่ห้า ประโยคด้วยกัน ประโยคที่หนึ่งคือ What's your favorite color? What your favorite color? สีที่คุณชื่นชอบคืออะไรนะครับผมก็ What's your favorite color? หรือถ้าจะพูดยาวๆ What is your favorite color? นะครับผมตรงนี้เนาะอีกประโยคนึงคำถามเนี่ยเราจะมีคำถามก็คือ What color is this? จำได้ไหม this นี่อยู่นี่ that อยู่นู่นอ่า what color what เนี่ยจะแปลว่าอะไร color สี what color สีอะไร is this ไอตัวเนี้ยที่อยู่ใกล้ๆเนี้ยมันเป็นสีอะไร What color is this?
What color is this? แต่ถ้ามันอยู่ไกลๆ เราถาม What color is that? What color is that? อ่าหรือทำไปว่าที่คิดว่ามันอยู่ใกล้อยู่ไกลอยากรู้แค่ว่าเออตรงนั้นน่ะมันคืออะไร ก็คำถามแค่ว่า What color is it? What color is it? ซึ่งการตอบคำถามที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยเราก็จะมีวิธีการตอบเยอะแยะมากมาย โดยที่ง่ายเราจะใช้คำว่า it is หรือเขียนสั้นๆว่า it's เช่น ตัวเนี้ยปากกาเนี่ยเป็นสีขาว ครูก็บอกว่า it is white หรือ it's white อย่างนี้ก็ได้อ่านะครับผม ซึ่งถ้านักเรียนมาดูในหน้า เก้าสิบเจ็ด เนี่ย มันก็จะมีการวิธีการเขียนแต่งประโยคต่างๆ ใช่ไหมว่าเป็นยังไง ประโยคคำถามและประโยคคำตอบในหน้า เก้าสิบเจ็ด นักเรียนมาดูตรงนี้ ตรงเนี้ยมันจะมีสอนว่าอ่าวิธีทำเป็นคำถามคำถามเนี่ยมันจะมีแบบที่เราอ่าเรียกว่า fix ไว้ตายตัวละคือคำว่า What's your favorite color? What's your favorite color? เนี่ยจะไปถามว่าสีที่เธอชอบคือสีอะไรใช่ไหมอ่า What color is this? สีนี้คืออะไร What color is that? What color is it? อ่าตรงนี้เป็นการถามต่างๆ ตรงนี้คำตอบก็ใช้แค่คำว่า is แล้วก็ตาม หรือจะใช้คำว่า it is เนี่ยเนี่ยเป็นตัวย่อ ถ้าเป็นตัวเต็มๆเขาจะใช้คำว่า it is อะไรสักอย่างอ่าตามชื่อสี ต่อมาข้างล่างเนี่ยจะเป็นการฝึกถามเกี่ยวกับประโยคคำถามว่า โอเค สมมุติเราไม่รู้ว่ามันเป็นสีอะไร เราจะไม่ใช้คำว่า what color ใช่ไหม color เนี่ย what เนี่ยจะไปถามถึงอะไร แต่ถ้าเราถามว่ามันเป็นสีอันนั้นใช่หรือเปล่า มันเป็นสีนั้นใช่ไหม เขาจะใช้คำว่า is it ตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะ is it ตามด้วยชื่อสี เช่น is it red? มันคือสีแดงใช่ไหม Yes or no อ่าถ้าไม่ใช่สีแดงก็ตอบ no, it is not แต่ถ้าใช่ตอบ yes, it is. Yes, it is อ่าเหมือนกันตัวนี้สีดำ Is it อะไรสีดำ Is it black? ถ้าใช่ yes, it is ถ้าไม่ใช่ no, it is not หรือ no, it isn't เนี่ยครับผมนี่ก็จะเป็นตัวอย่างการถามเหมือนกันอ่ะ Is it purple? นั่นเป็นสีม่วงใช่ไหม ถ้าใช่ yes, it is ไม่ใช่ no, it is not อย่างนี้เป็นต้นนี่คือวิธีการถามตอบสี เอาล่ะ เรามาเรียนตรงนี้เราจะมาทำอะไร ในหน้านี้ตรงนี้เราจะทำงานชิ้นที่ สอง กัน ชิ้นที่ สอง เราจะทำงานตรงไหนนะครับ นักเรียนย้อนกลับไป ในหน้าที่ เก้าสิบสี่ หลังจากที่หน้า เก้าสิบสาม เราทำงานที่ หนึ่ง ใช่ไหมเราฟังพูดต่อมา ในหน้า เก้าสิบสี่ เราจะฝึกการอ่านเขียนแล้วนะครับผม แต่ตอนนี้จะเป็นเกี่ยวกับการเขียนเป็นส่วนใหญ่เนาะ ในหน้า เก้าสิบสี่ ตรงข้างบนนักเรียนจะเห็นสีทั้งหมดอยู่ เจ็ด สี มีสีอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ดูในหนังสือของตัวเองนะครับผม ทั้งหมด เจ็ด สี อ่า มีสีแดง เหลือง เขียว ฟ้า ส้ม ชมพู ม่วง นะครับผม ครูจะให้นักเรียนออกมาแต่งประโยคลงในสมุด ทำยังไง ในสมุดนักเรียนนะครับผม เราจะทำการวาดรูป แล้วทำการระบายสีลงไป ยกตัวอย่าง อ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค สมมุติว่าครูวาดรูปเอาเป็น อ่า หนังสือ อ่า หนังสือ จากนั้นให้ระบายสี ครูก็ระบายสีแดงลงไป อ่ะ จากนั้น ข้อหนึ่ง เราจะถามถึงว่า what is your favorite color ใช่ไหม What is your favorite color นั่นหมายความว่าสีที่เธอชอบคือสีอะไรนะครับผม สีที่เธอชอบคือสีอะไร What is your favorite color ในนั้นข้อหนึ่งถามพอเนี่ยครูวาดรูปหนังสือไปใช่ไหม แล้วครูระบายสีแดง ครูก็ตอบ it is red จบ อ่า พอมาสมมุติมาข้อสอง ข้อสองครูเลือกจะวาดรูปอะไรดี เอาแมว แมว อ่า สมมุติครูวาดรูปแมว ครูวาดรูปแมวเสร็จละ ครูจะเอาสี เอาเป็นสีเหลือง อ่า ครูเอาใส่สีเหลือง อ่า สมมุติวาดเสร็จแล้ว ข้างล่างถามต่อ what color is this อ่า นี่คือสีอะไร what color is this ถ้ามันเป็นสีเหลืองนักเรียนก็ใส่ it is yellow อย่างนี้เป็นต้น ทำมาให้ครบทั้งหมด เจ็ด สี นักเรียนไม่ต้องเรียงตามหน้า เก้าสิบสี่ นะครับ ผมไม่ต้องเรียงว่าจะต้องเอาสีแดง สีเหลือง สีเขียวอะไร นักเรียนเอาสีอะไรขึ้นก่อนก็ได้ เนาะ เอาสีอะไรก็ได้ใน เจ็ด สีนี้ขึ้นก่อน ทำการ หนึ่ง วาดรูป สอง ระบายสี จากนั้นนะครับผมเขียนต่อมา ข้อหนึ่ง อ่ะ เราจะถามเกี่ยวกับ what is your favorite color ข้อสอง what color is this what color is this นี่คือสีอะไร ข้อสาม what color is that what color is that นั่นคือสีอะไร ข้อ สี่ Is it จุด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 มันคือสีจุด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 ใช่ไหม เช่น is it white อ่า is it white ใช่ไหม ถ้าใช่เราตอบอย่างนี้อยู่แล้ว yes it is อ่า ข้อ ห้า เหมือนกัน is it อะไรสักอย่างตอบ yes it is มาถึงข้อ หก is it black สมมติ is it black แต่ข้อ หก เราจะตอบ no no it is not no it is not ข้อ เจ็ด เหมือนกัน ข้อ หก ข้อ เจ็ด เหมือนกันอ่ะครับผมตรงนี้เป็นตัวอย่าง พอทำเสร็จเขียนลงในสมุดวาดรูประบายสีทำในสมุดเสร็จปุ๊บ เราจะมาทำงานที่ สาม งานที่ สาม ก็คือให้นักเรียนอัดตรงนี้แหละ นักเรียนก็หยิบสมุดขึ้นมาโชว์ขึ้นมานะครับผม แล้วก็ถามทีละรูปทีละรูปจากที่นักเรียนวาดลงไป ตั้งแต่ข้อ หนึ่ง What is your favorite color? Is is อะไรนักเรียนเขียนอะไร นักเรียนก็ตอบตามที่นักเรียนเขียน โอเคนะครับสำหรับคาบนี้ก็จะมีเท่านี้แหละเนาะมีอะไรไม่เข้าใจถามกันในไลน์พบกันใหม่คาบหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เออเกือบไป ลืมขอทบทวนเนาะเดี๋ยวบางคนลืม ทบทวนก่อนจากอ่ะงานที่หนึ่งนะครับผมเราเรียนเรื่องสีกันแล้วอ่ะงานชิ้นที่หนึ่งอัดคลิปพูดตามฟังแล้วพูดตามหน้า เก้าสิบสาม จากนั้นหน้า เก้าสิบสี่ อ่ะเก้าสิบสี่ ก็ยังพูดตาม จากนั้นทำจดลงไปในสมุดนะครับผมจดลงไปในสมุดวาดภาพระบายสีตรงนี้ ใส่สีแล้วก็เขียนแต่งประโยคตามนี้เนาะ What's your favorite color หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ข้อ ผู้ปกครองกดหยุดแคปหน้าจอไว้นะครับ ต่อไปเมื่อทำเสร็จแล้ว นี่เป็นงานชิ้นที่ สอง อยู่ในหน้าที่ เก้าสิบสี่ เนาะมีสีทั้งหมด เจ็ด สีเลือกมา จากนั้นทำการถ่ายคลิปนักเรียนฝึกพูดสีของตัวเอง อ่า คราวนี้ฝึกพูดเองทั้งหมด สาม งาน โอเคเนาะ ไปจริงๆแล้ว สวัสดีครับ